สวัสดีครับคุณป้าวันนี้คุณป้าทำฟันปลอมกับหมอชี้ใส่ไปประมาณ ระยะหนึ่งแล้วนะครับเป็นฟันปลอมโครงโลหะนะ
ใช่ค่ะใช่เป็นฟันโลหะ
แล้วที่ใช่แล้วคุณป้ามาหาหมอชี้ตอนแรกเนี่ยคุณป้า อยากจะ ยังไงบ้างนะครับ ตอนแรก
คือตอนแรกที่มาครั้งแรกนะคะใส่ แบบฟันปลอมแบบยางนิ่ม
ครับ
แต่ว่าพอตอนแรกๆอ่ะมันก็จะดีก็คือใส่แล้วมันดูสวยแล้วก็มันใส่สบายแต่ว่าพอเคี้ยวไปได้สักพักเนี่ยคือมันจะยืดหยุ่นไปตามข้างที่เราเคี้ยวมันทำให้เหงือกเราเจ็บแล้วก็คือจนแบบไม่สามารถที่จะเคี้ยวได้แล้ว
อ่าใช่ ครับ
ค่ะก็เลยต้องมาทำฟันปลอมชุดใหม่
อ่า ชุดใหม่กับหมอชี้นะก็เป็นฟันปลอมหมอแนะนำเป็นฟันปลอมโครงโลหะเนาะ
จับกับหมอชี้ ใช่ค่ะคุณหมอแนะนำว่าควรจะใช้เป็นแบบว่าโลหะมันจะทนแล้วก็
แล้ว
มันจะทนนานดีแล้วก็พอใส่ไปได้สักพักหนึ่ง คือจากที่ว่าเคี้ยวแล้วเจ็บอะตอนนี้ไม่เจ็บละคือใส่เคี้ยวสบาย happy มากแล้วก็ดูคือมันมีความรู้สึกว่ามันคงทนแล้วก็สบายกว่า ยางไอ้ฟันปลอมชุดเก่าค่ะคือใส่ได้ดีมากเคี้ยวได้ดี
อ่า โอเคครับ ครับขอบคุณครับป้าก็คือจริงๆผมแนะนำว่าฟันปลอมโครงโลหะมันก็ดีแหละแต่ถ้าเราไปใช้สักไปสักระยะหนึ่งอะเหงือกมันก็จะยุบเนาะเราก็จะต้องมาอาจจะต้องมาเสริมฐานนะครับแล้วก็พยายามดูแลฟันที่เป็นฟันจริงที่เหลืออยู่ให้มันดีที่สุดนะครับเพราะว่า
ค่ะ ได้ ค่ะ
ฟันปลอมก็จะได้อยู่กับเราไปสัก5 ปี10 ปีนะครับแต่ถ้าฟันจริงโดนถอนไปเรื่อยๆๆสุดท้ายก็ต้องทำฟันปลอมใหม่อยู่ดีนะคุณป้าก็ต้องหมั่นมาตรวจสุขภาพฟันทุก6
ค่ะ
เดือน1 ปีเนาะ
โอเคได้ก็คือเดี๋ยวน้องเขาจะนัดไปใช่ไหมคะ
โอเคครับ ใช่ใช่โอเคขอบคุณครับป้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้ได้ฟันปลอมชุดใหม่